คุณเศร้าเรื่องอะไรหรอ เชื่อเหอะ เรื่องของคุณคงไม่แย่เท่ากับเรื่องของฉัน เรามาระบายเรื่องแย่ๆกันไหม เผื่อว่ามันจะรู้สึกดีขึ้น
จริงๆแล้วผม
งั้นถ้าคุณยังไม่อยากเล่า ฉันขอเล่าก่อนละกัน ฉัน ฉันถูกทิ้งก่อนวันแต่งงาน เขาบอกกับฉันว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าฉันน่ะ กินมูมาม แล้วรู้ไหมว่าฉันตอบเขาไปว่ายังไง ฉันตอบเขาว่า ฉันขอเป็นฝ่ายยกเลิกงานแต่งเองได้ไหม เพราะว่าฉันอาย นี่ฉันจะหัวเราะทำไมเนี่ย ฉันก็ ฉันก็แค่อยากจะบอกใครสักคนนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่กล้าบอก ฉันแค่อยากระบายให้ใครสักคนฟัง คนที่ฉันไม่รู้จัก คนที่ฉันคิดว่า เขากำลังเสียใจเหมือนกับฉัน ถึงตาคุณบ้างแล้ว ฉันจะรับฟังคุณเอง
ผม
ฉันรู้ดีนะว่าการเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวมันแย่แค่ไหน คุณอยากระบายก็ระบายออกมาได้เลย คือยังไงเราก็เป็นคนที่ไม่รู้จักกันอยู่แล้ว
ผมขอโทษนะ
เรื่องอะไรหรอ อ๋อ เรื่องที่คุณไม่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฉันฟังอะเหรอ ฉันเข้าใจ บางคนน่ะ ก็เลือกที่จะเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ดีกว่าทำให้คนอื่นต้องเศร้าไปด้วย แต่สำหรับฉันน่ะ ฉันมันเป็นพวกที่ชอบระบาย ปล่อยพลังงานลบๆให้คนอื่น มันสบายใจกว่า ฉันหวังว่าเราสองคนคงไม่ต้องเจอกันอีกเนาะ ฉันคงอายอะ ถ้าเกิดว่าฉันต้องเจอหน้าคุณอีก
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบ